เอ้ยถ้าเรามีแฟนนี่เราจะบอกแม่แล้วไม่บอกแม่
ไม่บอกครับ เดี๋ยวแม่แซวครับ
เฮ้ยมีแฟนเหรอแซวนะ
บอกครับผม
จะบอกแม่ว่าอะไร
ก็บอกไม่มีแฟนแล้ว
บอกแม่ว่าอะไร
บอกแม่ว่าผมมีแฟนแล้วนะ
ได้ไปบอกยัง
ก็เคยแล้วแต่ก็ไม่มีแล้ว
ทำไมไม่มีอ่ะ
เขาบอกเลิกอะดิ เศร้าเลย
ไม่บอก
ทำไมไม่บอกอ่ะ
เอ้ยบอกดีกว่าบอกดีกว่า
แล้วทำไมทีแรกไม่บอกอ่ะ
คิดว่ากลัวแม่ว่า
แล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วเราควรบอกความจริงกับแม่
เฮ้ย จริงนะทุกคน
พี่พอแล้วพอแล้วมั้ง
ถ้าเรามีแฟนอ่ะ เราจะบอกแม่ไหม
ไม่ บอกครับผมบอก
อ้าวเมื่อกี้ไม่อะไร
ไม่ถ่ายอย่างนี้เลย
<laughs>
บอกครับบอกครับ
บอกครับ
ทำไมต้องบอกอ่ะ
อ๋อก็เปิดเผยครับ
เปิดเผยจริงเหรอ
บอกครับ
ต้องบอกแม่ครับบอกว่าอะไร
บอกว่ามีแฟน
มีแฟนเป็นผู้ชายครับ
ถูกต้อง
เฮ้ยไอ้บ้าไม่ใช่
ถ้ามีแฟนเนี่ยเราจะบอกแม่หรือว่าไม่บอกแม่
บอกแม่ครับ
ทำไมเราถึงจะบอกแม่
เพราะว่าอยากให้แม่ผมรู้ครับว่าผมมีแฟนแล้ว
เราคิดว่าไงทำไมเราถึงโสดอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเอาผมครับ ตอนนี้กำลังเปิดใจอยู่นะครับ
แน่โอเค
บอกแม่ไหมครับ
ไม่บอกค่ะ
ทำไมไม่บอกอ่ะ
แม่โหด
จริงเหรอแม่โหดเหรอ
แล้วคุณล่ะครับ ถ้ามีแฟนจะบอกหรือไม่บอกแน่ๆไม่บอกอะดิ